I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
สวัสดีจากอเมริกาค่ะทุกคน Hello everyone วันนี้วันศุกร์นะคะ เรามาทำอะไรกันที่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ
Hey, I got something,
เรามากินข้าวเช้าที่คาสิโน
something to say.
ก่อนค่ะ
I'm just so sick of hearing everyone complain.
ก่อนที่เราจะเริ่ม ไป ทำงานกันนะคะ
I know it's tough and I know there's pain,
ที่นี่มีคาสิ โนเยอะ
but hitting bottom is the only way to change.
ค่ะ เรารู้จักที่นี่เป็นแห่งที่3 แล้วค่ะ
So I keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm humbling.
ที่นี่ผลิต เบียร์เองอาหารก็อร่อยนะคะ และที่สำคัญเราโชคดีกับที่นี่ด้วยค่ะเล็กๆ
Keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
น้อยๆ พี่สาวเขาเป็นคน สอนเล่นเราก็เลยชอบเครื่องนี้เครื่องเดียว เครื่องอื่นเราไม่รู้จักเลยค่ะ เพราะบางทีมันได้โบนัสได้อะไรมาเราจะไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เราก็เลยเล่นแต่เครื่องเดียวนี่แหละค่ะ ที่ นี่คาสิโนเปิดเสรีค่ะ เป็นของอเมริกันอินเดียนนะคะ เขามีไว้เพื่อสนุกเพื่อความ relax และผ่อนคลายค่ะ ดูเพื่อความบันเทิง เล่นเพื่อความสนุกเล็กๆน้อยๆค่ะ อเมริกามีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะนะคะ ก็สนุกดีตื่นเต้นดี เราเรียนรู้ไปในทุกวันค่ะ ชีวิตในอเมริกา เราอยากถ่ายทอดให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอคนเขา แล้วเราก็จะไปเล่นสล็อตให้ดูนะคะ เผื่อเราจะได้เงินติดไม้ติดมือกลับบ้านจ้า ก็สนุกดีนะคะ เรามานั่งเล่นฆ่าเวลารอคุณเขากลับมา เดี๋ยวเราจะไปทำงานกันต่อ วันนี้เราโชคดีค่ะ เล็กๆน้อยๆ พอได้เงินได้อะไรกลับบ้านติดไม้ติดมือนะคะ วันนี้ ไปค่ะทุกคนหลังจากที่เราเสี่ยงดวงแล้ว
I've seen a lot of change,
ก็ทานอาหารเรียบร้อย
been through a lot of pain.
เราก็จะไป เริ่มงานกัน
Some things are not the same
ประมาณเที่ยง นี่แหละค่ะ
as they were a year ago.
แล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้าน 4 โมง 5 โมงเย็น
But all will be okay.
วันนี้ อากาศดีมี
I move on each and every day.
แดดค่ะ ไปกันเลยนะคะ
The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นเช้าวันใหม่ที่เรามาที่คาสิโนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะแวะไปทำงานกันด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะโชคดีไหม เราแค่มา รอคุณเขา มาเล่นฟุตบอลนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ วันนี้เราโชคดีนิดหน่อยค่ะ เล่นเล็กๆน้อยๆ ลุ้นอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ เชียร์ตัวเองเพื่อให้มันมีความบันเทิง
1,000 1,000 1,000ยัง200ไปไป โอ้โห my god เร็วเร็วเร็วบวกสอง
ไปทำงานกันค่ะ เราก็จะทำงานประมาณนี้ค่ะ บางครั้งก็ 11 โมงหรือเที่ยงหรือบ่ายนะคะ เราก็ไปเลิกงานที่ 4 โมง 5 โมงเย็นค่ะ พอ driver ไม่เหนื่อยมากนะคะ เป็นงานพาร์ทไทม์ที่เขาพาเราไปทำได้ค่ะ งานก็สนุกค่ะ เราสามารถเลือกเวลาทำงานได้ ทำช่วงตอนไหนก็ได้นะคะ เราก็เลือกเวลาที่ driver เขาว่างจากงานประจำค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปตำส้มตำแซ่บๆกินกันค่ะ
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีและบ๊ายบายจ้า